สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ร้านไก่ทอดเจ๊กี เจ๊กีเนี่ยเป็นร้านไก่ทอดชื่อดัง จาก ซอยโปโลนะครับ สาขาแรกของเขาก็คือซอยโปโล ซอยโปโลก็อยู่ตรงถนนวิทยุ ใกล้ๆกับสน.ลุมพินี ร้านนั้นผมก็เคยไปมาแล้ว ก็ เป็นร้านชื่อดังชื่อดังมากในเรื่องของ อาหารอีสานที่ส่ง Delivery แล้วก็มีพนักงานออฟฟิศไปกินกันเยอะมากที่นั่น แต่วันนี้ผมมาอยู่ที่สาขา ตรงถนน เกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงแถวหัวถนนเลย หัวถนนเกษตรนวมินทร์ก็ ใกล้ๆกับ ถ้ามาจากบางกะปิ นะครับ มาทางถนนศรีนครินทร์ เออมาทางถนนนวมินทร์เลี้ยวซ้ายมาทาง เส้นเกษตรนวมินทร์ก็ประมาณร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเลย นะ ก็สาขา ไม่รู้เป็นสาขาที่เท่าไหร่ ผมก็ จะลอง แดกดูเพราะว่าแดกร้านเจ๊กีนี่แดก นานมากแล้ว นานมากและนานจนแบบว่าลืมรสชาติไปแล้ว ลองใหม่ เพราะอยู่แถวๆนี้ผ่านมาพอดี อ่ะ อันดับแรกเลย แนะนำเขาก็เป็น นี่ก็ถามพนักงานเขานะครับ ก็เป็นไก่ทอด แน่นอนแหละ ชื่อร้านเขาชื่อไก่ทอดเจ๊กี ถ้าไม่สั่งไก่ทอดก็ ก็ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมนี่ นี่เป็นกระเทียมนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หอมแดง แบบไก่ทอดหาดใหญ่เขาจะเป็นหอมแดง อันนี้เป็นกระเทียม ทอด อืม แล้วก็ กระเทียมก็เค็มเค็ม นี่ นี่ก็เป็นเนื้อมัน นี่ไก่ทั้งตัวเลยเนี่ย ทอดทั้งตัวเลย แล้วก็มาสับ เออ ทอดได้ไงวะ ทอดทั้งตัว อืมคงทอดเป็นตัวแหละ แล้วก็มาสับเอา ตัดกับข้าวเหนียว ก็กินได้ไม่ถึง ไม่ได้แบบว่า ชอบมากนะ แต่ว่าก็กินได้ อืม ผมชอบกินกับพวกกระเทียมแล้วก็ พวก ที่เป็นหอมแดงอ่ะ พวกไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ เขาจะมีพวกหอมแดงใช่ไหม แต่ที่นี่เขาใส่กระเทียม เดี๋ยวลองหนังหน่อย หนัง ลองหนังทอดดู อืม แต่หนัง เลาะหนังแดกแม่งเลย อ่ะหนังล้วนๆเลยนะครับหนังไก่ร้านเจ๊กี แดกคู่กระเทียม อืม ก็อร่อยดี ก็เป็นหมูอ่ะ หมูฝอย อืม ไก่ทอดเขาก็ออกเค็มๆอ่ะ เค็มๆหน่อยก็อร่อยดีนะครับ ก็ได้ ผมไม่เห็นเขาเสิร์ฟน้ำจิ้มให้ผมเลย ผมไม่ต้องเสิร์ฟน้ำจิ้มอ่ะ อืม เมนูอื่นก็ ตำปลาร้าผมสั่งมาวันนี้ เส้นมะละกอนี่แบบอื้อหือ ขูดมาแบบยาวใช่ ยาวผักบุ้ง ลองดูซิรสชาติจะเป็นไง ร้านเจ๊กีนี่เขาดังหลายอย่างนะพวกอาหารอีสานนะ อืม ว่าแล้วต้องสะบัดใส่เสื้อกู แม่ง แล้วกลิ่นปลาร้าติดเสื้อเลยมึงเฮ้ย เปรี้ยวปิ๊ดหน่อย ผมยังไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอะไรเขาบอกเปรี้ยวเผ็ดนะ ถามว่าแซ่บไหม สำหรับผมนะผมไม่ค่อยกินส้มตำปูปลาร้าไง ถามว่ากินได้ไหมกินได้ กินได้ ไม่ได้ที่เหล่ เนี่ย น้ำตกปลาช่อน ก็เหมือนทำน้ำตกอ่ะแต่เขาเอาปลาช่อนทั้งตัวมาทำ น้ำตกปลาช่อน ลองก่อนเลย นี่ ออกเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวนำ นี่เขาอาหารออกเปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวมากก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้หลายคนคงชอบ ผมแค่อาจจะไม่ชอบ นี่เป็นคอหมูย่าง สรุปว่า ชอบไก่ไก่ทอด ชอบไก่นี่ไม่ได้หมายความว่าอร่อยแบบ อร่อยจนผมติดใจนะ ก็คือกินได้แต่ว่า บรรดาอาหารที่สั่งมาวันเนี้ย ห้าอย่างอ่ะชอบไก่ทอดที่สุด ร้านเขาดูสะอาด ดูกว้าง อยู่ชั้นสองครัวอยู่ชั้นล่าง มีที่จอดรถ ข้างหน้าร้านแล้วก็ข้างร้าน ดูดีกว่าร้านเก่าเยอะร้านสาขาหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า ลองอีกทีนะปลาช่อน น้ำตกปลาช่อน อืม อืม ก็เปรี้ยวอยู่ดีใส่มะม่วงอ่ะ เดี๋ยวรอดูราคากันแล้วกัน ชอบที่สุดคือกระเทียมกระเทียมเจียวกระเทียมอะไรพวกเนี้ยชอบ บำรุง <laughs> อืม รอดูราคา อ่ะเลขเลขที่ออกนะครับไก่ทอดเจ๊กีโปโลสี่สิบปียังแจ๋วสาขานวมินทร์นะครับ เกษตรนวมินทร์ไก่ทอดตัวละสองร้อยหกสิบบาทที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มกระเทียมก็อีกยี่สิบบาท น้ำตกปลาช่อนสองร้อยสี่สิบบาท ตำปูปลาร้าเจ็ดสิบบาท คอหมูย่างแปดสิบหมูหวานแปดสิบ ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งเนี่ยยี่สิบบาทกระติบละ มีน้ำมะพร้าวด้วยเมื่อกี้ผมแดกไปห้าสิบเบ็ดเสร็จทั้งหมดเก้าร้อยบาท เออก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับสำหรับผมก็ สี่สิบปียังแจ๋ว <laughs> ตัวผมเองนะผมสี่สิบสองแล้ว ปีหน้าก็สี่สิบสามแล้ว ต้องรีบหาเมียแล้วครับเดี๋ยวแก่ไปไม่มีใครดูแล <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องกดนะครับเสียเวลานะจ๊ะ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปหาของแดกต่อดีกว่าสวัสดีครับ